สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้ขอรวมสุดยอด Gaming Mouse ตัวเทพน่าซื้อมาใช้งานที่สุดในราคาไม่เกิน 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันแรกเป็น Razer DeathAdder 2013 ราคา 1,890 บาท โดยเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ที่ใช้เป็นเซ็นเซอร์ 4G Optical โดยเป็นการอัปเกรดเซ็นเซอร์จากตัวเก่าครับ เรียกได้ว่ามีความแม่นยำสูงมาก โดยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นเมื่อใช้กับแผ่นรองเมาส์ของทาง Razer เอง โดยสามารถปรับให้เซ็นเซอร์ปรับการใช้งานให้เข้ากับตัวแผ่นรองเมาส์ของ Razer ได้ที่ตัวซอฟต์แวร์ อย่าง Razer Synapse 2.0 ต่อมาเป็น Roccat Kova 2016 ราคา 1,890 บาท โดยเป็นแบรนด์คุณภาพจากทางเยอรมันครับ โดยเป็น partner กับ Alienware ตัวนี้พัฒนามาจาก Kova Plus นะครับ โดยดียิ่งขึ้นอย่างน่าประทับใจ มีทั้งไฟ RGB ที่สามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์ และตัว macro ที่เรียกได้ว่าจัดวางได้ดีมาก ไม่รู้สึกเกะกะมือเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเซ็นเซอร์นั้นเป็น Pro Optical R6 ครับ ที่สามารถปรับได้ถึง 7,000 dpi ตัวนี้ใช้เวลาเพียง 1 ms เท่านั้น เรียกได้ว่าน้อยมากๆครับ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทีมงานนำมาเสนอกันครับ อย่าลืม Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ